สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องมารยาทไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะนักเรียน
มารยาทหมายถึง กิริยา วาจาที่สุภาพเรียบร้อย ที่เราควรปฏิบัติในสังคม โดยจะมีระเบียบแบบแผนการปฏิบัติที่ถูกต้อง เหมาะสมตามกาลเทศะและสถานที่ต่างๆ เช่น มารยาทไทยในการยืน การเดิน การนั่ง การนอน การรับของส่งของ การทำความเคารพ เป็นต้นครับ เมื่อน้องๆปฏิบัติตามมารยาทไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม น้องๆจะเป็นเด็กนอบน้อมถ่อมตน และแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยอีกด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่มารยาทไทยในการแสดงความเคารพกันก่อนนะคะ เนื่องจากเวลาที่เราเจอกัน เราจะมีการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันก่อนเสมอ การมีมารยาทในการแสดงความเคารพ นั่นก็คือ การแสดงความเคารพต่อผู้อื่นด้วยความเรียบร้อย ซึ่งคนไทยจะทำการไหว้และกราบ จะมีลักษณะในการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ
การไหว้ คือ การแสดงความเคารพ โดยการนำมือทั้งสองข้างประนมไว้ที่อก นิ้วชิดติดกัน ปลายนิ้วจะรดกันไว้ในระดับต่างๆกันตามฐานะครับ ส่วนการกราบก็คือ การแสดงความเคารพต่อบุคคลเช่นเดียวกัน มีทั้งการกราบบุคคล และการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้สำหรับกราบพระรัตนตรัยครับ เรามาเริ่มกันด้วยมารยาทไทยในการทำความเคารพและมารยาทในการเดินที่ปฏิบัติกับพระสงฆ์กันก่อนนะครับ ในการไหว้พระสงฆ์นั้น เราจะประนมมือให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดกับหว่างคิ้ว โดยผู้ชายจะน้อมศีรษะลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงพร้อมกับยกมือไหว้ครับ
ต่อมาเป็นมารยาทไทยในการกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เราเรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ผู้ชายจะนั่งในท่าเทพบุตร คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้งและนั่งลงบนส้นเท้าค่ะ ส่วนผู้หญิงจะนั่งในท่าเทพธิดา คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ และนั่งลงบนส้นเท้า จากนั้นกราบ3ขั้นตอน คืออัญชลี ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก วันทา ยกมือขึ้น และก้มศีรษะให้ปลายนิ้วจรดหน้าผาก อภิวาท ทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย หน้าผากจรดพื้น ทำทั้ง3ขั้นตอนซ้ำกัน3ครั้ง แล้วยกมือให้จรดหน้าผาก จึงปล่อยมือลงค่ะ
ส่วนมารยาทไทยในการเดินผ่านพระสงฆ์หรือเดินสวนทางกับพระสงฆ์นั้น ให้หยุดยืนตรง แล้วยกมือไหว้อย่างสุภาพครับ ต่อมาเป็นมารยาทการแสดงความเคารพและมารยาทการเดินกับบุคคลนะครับ อย่างแรกคือการไหว้คุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ ในการกล่าวทักทาย กล่าวขอบคุณ และขอโทษ วิธีปฏิบัติคือ ประนมมือไหว้ โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดหว่างคิ้ว ผู้ชายยืนตรงน้อมตัวลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงเล็กน้อยครับ ส่วนการไหว้บุคคลทั่วไปจะแตกต่าง ตรงที่นิ้วหัวแม่มือจะจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูกครับ แต่ถ้าเราต้องการจะไหว้เพื่อนๆ หรือคนที่อายุเท่ากันเพื่อทักทาย เราก็เพียงยกมือขึ้นประนมระหว่างอก และก้มศีรษะลงเล็กน้อย ส่วนการกราบบุคคลนั้น เราจะกราบผู้ใหญ่ที่เรานับถือ โดยการยกมือขึ้นประนมให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก น้อมตัวลงกราบหนึ่งครั้ง โดยที่ไม่ต้องแบมือออกให้หน้าผากแต่ส่วนบนของมือครับ หลังเลิกเรียนตอนเย็น เต้ยเดินทางกลับไปที่บ้าน สวัสดีครับ คุณพ่อ คุณแม่
กลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ครับแม่ แม่ครับ ผมไหว้อย่างนี้ถูกไหมครับ
ถ้าไหว้พ่อแม่ต้องให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูกจ้า ไม่ได้จรดปลายคาง ลองทำใหม่สิลูก
และถ้าอย่างนี้ครับ ถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วจ้า อย่างนี้แหละดีแล้ว สวยมากเลย
วันนี้คุณครูสอนเรื่องไหว้เหรอลูก
ครับ วันนี้คุณครูสอนเรื่องมารยาทไทยครับ คุณครูบอกให้กลับไปลองฝึกทำที่บ้าน แต่ผมก็ยังทำผิดอยู่เลยนะครับ สงสัยต้องฝึกบ่อยๆ จะได้ไม่ผิดอีก
ดีแล้วล่ะลูก ฝึกทำให้ถูกต้องเป็นนิสัย เพราะมารยาทไทยเป็นกิริยามารยาทที่สวยงาม เราเป็นคนไทย อยู่ในสังคมไทยก็ต้องทำให้ถูกต้องเสมอนะ ใครๆเห็นเขาก็ชื่นชมว่าเป็นคนที่มีมารยาทดี ครับพ่อ มารยาทไทยในการแสดงความเคารพ การกราบ การไหว้ และมารยาทในการเดินนั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ถูกกาลเทศะ รู้จักการเคารพผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะครับ อีกทั้งยังเกิดความสงบสุขในสังคม เพราะถือว่าเราได้ปฏิบัติตามมารยาทไทยในสังคมที่ดีอีกด้วยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
มาเฉลยกิจกรรมที่เราได้ทำไปแล้วกันนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีน้องๆคนไหนเป็นคนเก่ง ตอบคำถามถูกกันบ้างเอ่ย ภาพที่ปฏิบัติได้ถูกต้องคือภาพที่ 4 ค่ะ ภาพที่ 4 การกราบผู้ใหญ่ ยกมือขึ้นประนมให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก น้อมตัวลงกราบหนึ่งครั้ง โดยไม่ต้องแบมือออก ดังเช่นรูปภาพนี้นะคะ ภาพมารยาทไทยที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง คือภาพที่ 1 2 และ 3 ค่ะ ภาพที่ 1 การกราบพ่อแม่ ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการกราบพ่อแม่และบุคคลอื่น เราจะกราบแบบไม่แบมือค่ะ ภาพที่ 2 การไหว้เพื่อนหรือคนวัยเดียวกัน ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการไหว้เพื่อนหรือบุคคลวัยเดียวกันนั้น จะยกมือขึ้นประนมไว้ที่อก และก้มศีรษะเพียงเล็กน้อย ไม่ต้องย่อตัวลงนะคะ ภาพที่ 3 การกราบพระ ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการกราบพระ เราจะต้องแบมือเล็กน้อย เพื่อให้หน้าผากสัมผัสกับพื้นด้วยนะคะ
เรื่องราวมารยาทไทยที่เราได้เรียนกันในวันนี้ น้องๆอย่าลืมที่จะกลับไปฝึกฝนบ่อยๆ และนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับ นักเรียนลองปฏิบัติกับเพื่อนๆ หรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแนะนำก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่น้องๆสามารถทำได้
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ที่คุณครูนะคะได้นำมาฝากนักเรียน ต่อไปนะคะคุณครูก็จะมี คำศัพท์ภาษาไทยนะคะสองคำมาฝากนักเรียนเช่นกัน ในบทเรียนนี้นะคะก็จะมีอยู่สองคำ คำแรก อ่านว่ามันญาตินะคะ เขียนมอม้ารอหันยอยักษ์สระอาทอทหาร ออกเสียงว่ามันญาติเป็นคำนามนะคะ หมายถึงความประพฤติกฎระเบียบหรือกริยาวาจาที่เรียบร้อยนะคะ ส่วนอีกคำนะคะ เขียนมอม้าสระอารอเรือ มา ละญาตินะคะ ออกเสียงว่ามาระญาติเป็นคำนามเช่นกันนะคะ หมายถึงกริยาวาจาสุภาพเรียบร้อยนะคะ ซึ่งสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะ ในบทเรียนนี้ก็จะมีทั้งคำว่ามัญญาตและมารยาทนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะต้อง เข้าใจตรงกันกับคุณครูนะคะว่ามัญญาตหรือมารยาทคือคำคำเดียวกันนะคะ แล้วก็มีความหมายเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะในหน้านี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของใบความรู้นะคะ อย่างที่คุณครูได้กล่าวข้างต้นไปแล้วนะคะ มอม้ารอหัน ยอยักษ์สระอาทอทหารอ่านว่ามันญาตไทยนะคะ ซึ่งหมายถึงกริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อยนะคะ มีระเบียบแบบแผน เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ ซึ่งคนไทยทุกคนควรปฏิบัตินะคะ เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะคะ มัญญาตไทยหรือมารยาทไทยนะคะ ควรปฏิบัติดังนี้ การแสดงความเคารพ นักเรียนดูจากภาพที่1นะคะ การไหว้พระภิกษุนะคะ การไหว้พระภิกษุเนี่ยนักเรียนต้องยืนตรงนะคะ ค่อมหัวให้ต่ำลงนะคะ แล้วก็เวลาไหว้เนี่ยให้หัวแม่มือนะคะ จดระหว่างคิ้วนะคะ ก็คือหัวแม่โป้งเราเนี่ยอยู่ระหว่างคิ้วนะคะ ต่อมาภาพที่2ก็คือไหว้พ่อแม่ ไหว้ครูบาอาจารย์นะคะ หรือไหว้ผู้ใหญ่นะคะ เช่นกันนักเรียนก็ต้องยืนตรงแบบ ที่ยืนไหว้พระนะคะ แต่ หัวแม่มือของนักเรียนเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ อะไรคะ ปลายจมูกนะคะ ก็คือนิ้วชี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ระหว่างคิ้ว แต่หัวแม่โป้งเนี่ยอยู่ที่อะไรคะ ปลายจมูกนะคะ ส่วนภาพสุดท้ายนะคะ ไหว้ผู้ที่เสมอกันไหว้เพื่อนนะคะ นักเรียนก็แค่พนมมือไว้ที่อกแค่นั้นนะคะ ต่อไปนะคะในเรื่องหน้านี้จะพูดในเรื่องของการเดินและการยืนนะคะ การเดินนักเรียนสังเกตจากภาพแรกนะคะ นักเรียนต้องเดินตามผู้ใหญ่นะคะ ไม่ควรเดินเสมอกับผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนการเราไม่มีมารยาทนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินตามผู้ใหญ่นะคะ หรือเดิน ห่างจากผู้ใหญ่เล็กน้อยนะคะ หรือเดินตามพระสงฆ์เห็นไหมคะแต่ถ้าเราเดินของเราเองก็ทำไมคะก็แล้วแต่เรานะคะแต่ควรปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะคะควรเดินบนฟุตบาทไม่ควรเดินบนอะไรคะ ถนนนะคะส่วนภาพที่3นักเรียนจะเห็นว่าเดินตามพระภิกษุสงฆ์นะคะ ถ้าเราเป็นนักเรียนชายเนี่ยต้องเดินนำหน้านักเรียนหญิงนะคะแล้วก็นักเรียนชายเนี่ยต้องอยู่ด้านหลังนะคะพระภิกษุนะคะถึงจะถูกต้องตามมารยาทไทยนะคะ3การยืนนักเรียนดูการยืนถ้ายืนกับเพื่อนนะคะเห็นไหมเราควรยืนในท่าทางที่ทำไมคะสุภาพนะคะส่วนภาพที่2ยืนเข้าแถวซื้ออาหารใช่ไหมคะเหมือนที่เราอยู่เรียนเลยเรามาที่หลังก็ต้องต่อแถวหลังหรือที่อื่นก็ได้นะคะที่ไม่ใช่โรงเรียนไม่ใช่โรงอาหารของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเซเว่นบิ๊กซีโลตัสหรือที่ใดๆก็แล้วแต่นะคะเรามาที่หลังเราก็ควรต่อ แถวด้านหลังนะคะ ต่อไป เราไม่ควรยืนกีดขวางทางเดินของผู้อื่นนะคะคือพูดง่ายๆว่าถ้าตรงนั้นเป็นทางเท้าหรือทางเดินนะคะเราก็ควรทำไมคะหลบไปอยู่ข้างทางนะคะไม่ควรยืนเกะกะนะคะ ถือว่าเป็นมารยาทอย่างหนึ่งนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ หน้านี้นะคะจะพูดถึงการนั่งนะคะการนั่งและการทักทายการนั่งนักเรียนดูนะคะภาพแรกเนี่ยการนั่งกับพื้นควรนั่งพับเพียบเก็บปลายเท้าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็นำมือมาประสานไว้ที่ตักนะคะส่วนการ นั่งบนเก้าอี้นะคะก็เห็นเลยนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าถ้าเก้าอี้นะควรจะเป็นเก้าอี้ที่ผู้ใหญ่ทำไมคะต้องนั่งสูงกว่าเราหรือเสมอกับเราก็ได้นะคะแต่เราควรนั่งแบบอะไรคะ อ่อนน้อมนะคะนอบน้อมนะคะใช้มือมาประสานไว้ที่ตักนะเพื่อให้ดูว่าเรามีกิริยามารยาทในการอะไรคะ เคารพผู้ใหญ่นะคะ 5. การทักทายนะคะเราเป็นเด็กนะคะ มาตามมารยาทไทยนะคะเจอผู้ใหญ่เราควรทำไมคะทักทายผู้ใหญ่ก่อนไม่ใช่ให้ผู้ใหญ่ทำไมคะทักทายแล้วก่อนสวัสดีจ้ะหนูอย่างเงี้ยได้ไหมคะไม่เหมาะไม่ควรนะคะเพราะฉะนั้นเราเป็นเด็กเราโดนสั่งสอนมาวัฒนธรรมไทยนะคะคือเด็กต้องทำไมคะกล่าวคำทักทายกับผู้ใหญ่ก่อนนะคะ เป็นดังตามภาพเลยนะคะแต่ถ้าเพื่อนกันทำไมคะ ต่าง ผลัดกันทักทายได้นะคะนักเรียน สุดท้ายแล้วนะคะหน้านี้ก็จะพูดถึงการพูดและการแต่งกายการพูดนะคะเรา ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนกันนะคะเราก็ควรทำไมคะพูดจาด้วยความสุภาพนะฉันชอบไปเที่ยวทะเล ฉันก็ชอบจ้ะ แต่ผมชอบไปน้ำตกมากกว่าครับแสดงว่าเป็นการพูดที่ทำไมคะมีคำพูดที่ไม่คะไม่หยาบคายมีแต่คำพูดที่ไม่คะสุภาพและเรียบร้อยนะคะ ต่อไปการแต่งกายนักเรียนดูนะคะการแต่งกายที่ให้เหมาะสมก็คือไม่ใส่เสื้อผ้าสกปรกหรือขาดแต่งกายสุภาพและเรียบร้อยไม่ใส่เสื้อผ้ารัดรูปจนมากเกินไปแต่งเครื่องแบบนักเรียนให้ทำไมคะให้ถูกต้องนะคะไม่เอาเสื้อผ้าออกนอกกางเกงก็ไม่เหมาะนะคะนักเรียนคุณครูส่วนใหญ่เห็นนักเรียนเวลาเลิกเรียนแล้วชอบเอาเสื้อนะคะออกนอกกางเกงเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้านักเรียนใส่ชุดนักเรียนควรทำไมคะให้เกียรตินะคะให้เกียรติกับชุดนักเรียนแล้วก็สถาบัน ที่นักเรียนเรียนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นกลับถึงบ้านรีบถอดเลยถ้าเรายังจะต้อง อยากจะถอดอะไรนะคะปล่อยชายเสื้ออะไรนะคะเป็นวัฒนธรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ ต่อไปการแต่งกาย ให้ถูกต้องตามกาลเทศะไม่ใส่ชุดสีสดใสไปในที่ไหนคะงานศพนะคะแต่มันมีบางประเทศนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเรียนรู้วัฒนธรรมนะคะอย่างประเทศไทยเนี่ยตอนนี้เราเรียนเรื่องถึงมารยาทไทยใช่ไหมคะเราอยู่ประเทศไทยแล้วก็อาศัยอยู่ในประเทศไทยเราก็เป็นคนไทยเราก็ต้องเรียนรู้ของมารยาทไทยแต่ถ้าไปต่างประเทศนักเรียนก็ต้องทำไมคะต้องเรียนรู้ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่เรียนรู้เนี่ย เราไปต่างประเทศเราทำอะไรที่แบบผิดวัฒนธรรมเขาเขาก็จะมองด้วยสายตาที่ทำไมคะค่อนข้างจะเหยียดเหยียดแล้วก็อาจจะผิดกฎหมายบ้านเขาเพราะฉะนั้นไปที่ไหนนักเรียนก็ต้องทำไมคะเรียนรู้นะคะแล้วก็ศึกษาทำให้ นำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ไม่ใส่ชุดดำนะคะไปเยี่ยมผู้ป่วย มารยาทไทยถือมากนะคะถือเป็นการแบบเหมือนอะไรคะเหมือนแช่งนะคะเหมือนแช่งให้เขาเสียชีวิตอะไรคะดูภาพแล้วไม่สดใสนะคะเพราะนั้นเราไปเยี่ยมผู้ป่วยก็ควรใส่เสื้อผ้าที่ทำไมคะดูสดใสแต่อาจจะไม่สุดฉาดมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะ สุดท้ายใส่ชุดให้เหมาะสมกับสถานที่ที่ไปอย่างเช่นนักเรียนไปวัดเนี้ยนักเรียนผู้หญิงก็ไม่ควรทำไมคะใส่กางเกงหรือกระโปรงทำไมคะสั้นๆซึ่งดูแล้วทำไมคะไม่เหมาะสมนะคะก็ฝากนักเรียนไว้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะในหน้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของใบงานที่10วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนเลือกข้อความที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ได้ประโยคที่สมบูรณ์และถูกต้องนะคะนักเรียนสามารถใช้ข้อความซ้ำกันได้นะคะอย่างเช่นข้อความนะคะก็จะมี เดินก้มตัว ยกมือไหว้เดินเบาๆ ขอบคุณครับหรือขอบคุณค่ะสวัสดีครับหรือสวัสดีค่ะตรง slash นะคะ slash ก็ เป็นคำพูดของเด็กผู้หญิงนะคะ ต่อไปขอโทษครับ slash ขอโทษค่ะ ระมัดระวัง เข้าไปทักทายแล้วก็ส่งยิ้มให้นะคะเรามาดูข้อที่1กันนะคะในใบงานนี้นะคะจะมีประมาณ 5-6 ข้อนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูจะยกตัวอย่างแค่ข้อเดียวหลังจากนั้นนักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดให้ ใบงานนี้นะคะให้ครบถ้วนด้วยนะคะ ข้อที่1นะคะมีแขกมาหาคุณตาคุณยายที่บ้านฉันเห็นจึง มีคำว่าฉันเห็นจึงนักเรียนควรเลือกประโยคไหนหรือคำไหนมา มาใส่เพื่อให้ประโยค แรกนะคะ ครบและสมบูรณ์นะคะ คุณครูก็ขอเฉลยเลยนะคะ ก็คืออะไรคะยกมือไหว้ฉันเห็นและฉันจึงยกมือไหว้นักเรียนปฏิบัติอย่างนี้ปะคะ เวลามีแขกผู้ใหญ่นะคะถึงเป็นเพื่อนพี่ป้าน้าอานะคะของคนในบ้านเราเราเห็นเราก็ทำไมคะต้องยกมือไหว้นะคะ และพูดว่าอะไรคะ ตามมารยาทไทยก็ต้องพูดว่าอะไรคะ ทักทายก็คือสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ส่วนหน้านี้ก็คือใบงานมีทั้งหมด5ข้อนะคะคุณครูเฉลยไปแล้ว1ข้อเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำที่เหลือนะคะ4ทำเองอีก4ข้อนะคะ สุดท้ายนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากใบงานที่10นะคะแล้วก็เช่นเคยนะคะให้นักเรียนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะคะอย่าไปเที่ยวเล่นซนด้านนอกนะคะทำใบงานของคุณครูและของคุณครูท่านอื่นด้วยนะคะแล้วก็พยายามตามใบงานนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้มีผลการเรียนในช่วงโควิดนี่ ที่ดีนะคะยังไงก็ฝากดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย